อ่าถ่ายรูปมองกล้องมองกล้อง เพื่อความรวดเร็วนะครับ ทานไหมถ้าไม่ทานตัดเป็นพิธีเนาะเดี๋ยวเรามอบของขวัญเพราะถ้าเรามอบของขวัญมันจะได้ทุกคนนะถ้าเป็นมัวตัดเค้กอยู่เวลาจะหมดนะครับใครเตรียมของขวัญเข้าแถวได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องหนึ่งสองสามเข้าแถวได้เลยนะครับแล้วจะทำอะไรให้รีบทำเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดแสงสีเสียงก่อน มุมไหนดีไม่ใช่มันจะได้รวดเร็วเพราะคนหลายคน อ่ะกี่คนกี่คน กี่คนครับ กี่คนกี่คนอ่ะ อ่ะเข้าแถวเลยครับเข้าแถวรับมอบ อ่าตากล้องอยู่ไหนเอ่ยอ่ะหลบตากล้องหน่อย หนึ่งสองสามกิมจี อ่ะเดี๋ยวไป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 อุ้ยใครพร้อม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนทีมต่อไปถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวปัดออก ทีมดูทีมนี้เป็นหลักไม่เพราะว่าเดี๋ยวน้องไม่ไปโอเคนะครับหนึ่งสองสามขี้ ไอ้ลูกหนึ่งหนึ่งสองสามกิมจี ดีใจกันป่ะเนี่ย ดีใจกันป่ะวะอ่ะมอบรับมอบนะครับแล้วเราก็ให้ทีมต่อไป โอ้ใครโอ้อ่ะทีมต่อไปเรียนเชิญเลยครับนี่พิงพิงนี่ไงเธอเธอพิงพิงไว้ก่อนนี่เธอเธอ เธอพิงอยู่ตรงนี้สิ อ่า โอเคอ่ะทีมต่อไปครับทีมต่อไป ทีมต่อไปใครรีบเลยครับอ่ะพี่กระเป๋าเข้ามาเลยอ่ะพี่มีกระเป๋าได้เข้ามาเลย คนเดียวด้วย อ่ะสองคน อ่ะหนึ่งสองสามขี้ ไอ้ลูกหนึ่งหนึ่งสองสามแป๊บซี่อ่ะไป เฮ้ยให้เขาแล้วไปวางให้เขาด้วยดิ อ่ะทีมต่อไป พี่อูพี่อูอะไรสักอย่างอ่ะพี่โอ อ่ะพี่โอของฝานอ่ะพี่โอของฝานอ่ะ เดี๋ยวใครจะเข้ามาเก๊กท่าไว้เลยนะให้คนละสองลูกหนึ่งสองสามขี้ อ่ะย้ายมุมบ้างย้ายมุมบ้างหนึ่งสองสามแป๊บซี่เอออ่ะถือของฝากไปเก็บให้น้องด้วยแค่นั้นนะจบ อ่ะใครต่อไปครับมีใครอีกไหม iPad iPad ที่อยู่ในมือให้น้องด้วย ไม่ใจเนาะไม่ใจเนาะขอ iPad ไม่ให้อ่ะเฮ้ยเป็นพี่พี่ให้อ่ะจริงๆพี่พูดเลยเป็นพี่พี่ให้ มีมีใครอีกไหมครับมีใครอีกไหมอ่ะไม่มีสามป้า ไม่มีแล้วใช่ไหมอ่ะสามป้า อ่ะหนูหนูหนูได้ต่อเดี๋ยวหนูต่อ อ่ะให้สองรอบนะให้สองรอบแล้ววิ่งย้ายมุมด้วยนะ หนึ่งสองสามแป๊บซี่ อ่ะย้ายมุมอีกรอบหนึ่ง เอาไม่งั้นเดี๋ยวมันเหมือนรูปเดิม หนึ่งสองสามขี้ อ่าให้น้องแล้วไปเอาวางให้น้องด้วย เอามีใครอีก ใครครับใครครับพี่แอนอ่ะพี่แอน ไม่ต้องกลัวหายอ่ะไม่ต้อง เอามาสิมาสองคนเลยใครพี่นุ้ยอ๋อพี่นุ้ยถ่ายรูปอ่ะขอบคุณนั้นออกสื่อให้ขอบคุณตากล้องปรบมือให้พี่นุ้ยก่อนปั๊บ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  อ่ะมอบเลยครับพี่พี่แอน หนึ่งสองสามแป๊บซี่ อีกรูปหนึ่งย้ายมุมย้ายมุมเดี๋ยวมันรูปเดิม อ่ามันต้องย้ายมุมบ้างอะไรบ้างสองรูปติดกันหนึ่งสองสามขี้ อ่ะไปยกยกให้น้องไปเก็บให้น้องด้วย มีใครอีกครับมีใครอีก เออเดี๋ยวแฟนคลับรวมถ่ายรูป มีใครอีก อ้าวหนึ่งสองสามรับมอบอ่าเฮ้ย เฮ้ย สองอันสองอันคนละฝั่งเด็กคนละฝั่ง คนละฝั่งเออ เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงผู้หญิง หนึ่งสองสามแป๊บซี่ อีกอ่ะย้ายมุมไหมอีกรูปหนึ่งให้อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม ขี้ เด็กหัวเราะ อ่ะอ่ะวางให้น้องด้วยมีใครอีกถ้าไม่มีเดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่กันแล้วเดี๋ยวใครจะให้ส่วนตัวอะไรก็นอกรอบ ถ่ายรูปหมู่อ่ะข้างหลังเลยข้างหลังน้องไมค์เลย ไอ้ยน้องไมค์อยู่ข้างหลังเนาะ แล้วใครจะถ่ายให้ มีคำถามว่าแล้วใครจะถ่ายให้อ๋อพี่แอนพี่แอนบอกจะถ่ายให้อ่ะพี่พี่แฟนคลับเข้าเข้าด้านหลังน้องเลยครับอยู่ด้านหน้าก็ได้ด้านหน้าเพราะน้องตัวสูงไงอยู่ด้านหน้าด้านหน้า คนคนอยู่ด้านหน้านั่งลงนิดนึงเนาะมันจะได้เป็น step สวยๆเออสุดยอดเออสุดยอดกระโปรงไปยืนหลังดีกว่าไหมกระโปรงไปยืนหลังเดี๋ยวหวอออกกล้องแตก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค้างไว้เดี๋ยวเราใครใครออกไปถ่ายรูปวิ่งไปถ่ายแล้วกันเนาะกล้องกึ้ง อ่าทีละกล้องอ่ะพี่แอนอ่ะพี่นุ้ยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เก็บหมดไหมพี่นุ้ยครบไหม พร้อมแล้วครับแป๊บซี่ด้วยกดไลค์ด้วยกดไลค์หน่อยหนึ่งสองสามแป๊บซี่ อ่ากล้องต่อไปกล้องพี่แอน